ตะกี้คุยกับหมอไฮแล้วดูเหมือนว่าหน้าหุ้นที่เกี่ยวเนื่องกับต่างประเทศอะดูยังไม่ค่อยพร้อมสำหรับการเล่นเลยนะสำหรับในช่วงที่เหลือของเดือนนี้นะอาจารย์เพชรใช่ไหม
อืมผมผมมองเป็นว่าทิศทางตอนนี้คือถ้าเอาเป็นภาพแบบเล่นง่ายๆนิดนึงเนี่ยดูผลกระทบนะครับผลกระทบที่ดูปลอดภัยมากสุดเนี่ยผมว่าโซนบ้านเรานะครับบ้านเราเนี่ยโดนเป็นทางอ้อมนะครับเพราะอย่างที่เราเห็นกันเนี่ยสัญญาณของการส่งออกบ้านเราไปที่ฝั่งรัสเซียยูเครนเนี่ยต่ำกว่า
อืม อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น้อยมากน้อยนิดเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยโมเมนตัมโดยตรงๆเนี่ยไม่ค่อยเกี่ยวนะครับหรือว่าการใช้ในขาของตัวพลังงานอะไรต่างๆเนี่ยเราไม่ค่อยเกี่ยวกับฝั่งของบ้านเขามากเท่าไหร่เพียงแต่ว่าเราโดนทางอ้อมคือทิศทางของตัวราคานะครับราคาทิศทางของพลังงานเนี่ยมันปรับตัวขึ้นแล้วมันวิ่งกันขึ้นทุกจุดของโลกนะครับภาพรวมแบบนี้ก็เป็นอีกคีย์หนึ่งที่ต้องบอกว่าโดนโดนอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าสัญญาณของการโดนที่น้อยกว่าเมื่อเทียบกับฝั่งของอเมริกาอเมริกาหรือยุโรปเนี่ยก็เป็นอีกคีย์หนึ่งที่ดูสัญญาณของหน้าหุ้นน่ะบ้านเราผมว่ามันอาจจะดูค่อนข้างแข็งแกร่งดังนั้นเนี่ยด้วยโซนนี้ผมว่าภาพรวมของหุ้น
ใช่ อืม
domestic play ยังคงน่าสนใจเพียงแต่ว่าฝั่ง global play เนี่ยก็ไม่ใช่เป็นหุ้นที่เล่นไม่ได้เผลอๆจะเป็นหุ้นที่ช่วยหนุนระหว่างทางบางวันด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าจะเห็นว่าทิศทางของพลังงานเนี่ยจังหวะในการ
อ่ะ
take ลงมาเนี่ยก็ take ไม่สุดคือลงมาปุ๊บก็มีจังหวะในการดีดกลับสถานการณ์ในฝั่งของตัวรัสเซียยูเครนเนี่ยตอนนี้ก็ต้องบอกว่ายืดเยื้อนะครับไปเรื่อยๆนะครับโมเมนตัมของการพูดคุยกันเนี่ยก็ยังคงมีต่อเพียงแต่ว่าท้ายสุดเนี่ยมันยังไม่เห็นสัญญาณของการจบนะครับก็จะเห็นว่าฝั่งของตัวรัสเซียก็พยายามที่จะโจมตีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับภาพรวมแบบนี้ก็ต้องบอกว่า
อืม
ทิศทางการความรุนแรงก็ยังมีไปเรื่อยๆนะครับในข่าวของการที่จะบอกว่าให้ยูเครนยอมแพ้ท้ายสุดเนี่ยเช้าวันนี้ก็เหมือน report ก่อนเวลาที่จะเป็น deadline เนี่ยก็เหมือนยูเครนก็ยังไม่ยอมนะครับทิศทางแบบนี้ก็คงต้องบอกว่า
อืม
โมเมนตัมของตัวพลังงานที่สะท้อนกับทิศทางของความเสี่ยงต่างๆเนี่ยมันก็ยังคงมีอยู่นะครับพลังงานก็ยังเป็นตัวหนึ่งที่ ยืนพื้นในโมเมนตัมที่ต้องบอกว่าย่อลงมาผ่านจุด peak แต่ก็ไม่ได้ปรับฐานไปที่จุดเดิมนะครับเพราะทุกอย่างมันยังมีจังหวะในการเปลี่ยนแปลงในเชิงของตัว demand supply ตอนนี้ supply มันมีหลายประเด็นที่เข้ามากระทบมากนะครับไม่ว่าจะเป็นรัสเซียยูเครนก็ดีนะครับหรือว่าสัญญาณของการดึงกำลังผลิตขึ้นในกลุ่มของตัว โอเปก ที่ ในกลุ่มเนี่ยก็พยายามที่จะพยายามอยากที่จะดึงกลับขึ้นมาเหมือนกันนะครับหรือว่าในเชิงของตัวที่เป็นสถานการณ์ที่คาดไม่ถึงอย่างเช่นไฟไหม้นะครับล่าสุดเท็กซัสเนี่ยก็มีไฟไหม้ขึ้นมานะครับทำให้ภาพกำลังของตัวโรงกลั่นเนี่ยก็มีโมเมนตัมที่ต้องปิดลงก็ทำให้ supply เนี่ยหายไปชั่วคราวเหมือนกัน key นี้อาจจะเป็น key นึงที่เข้ามากระตุ้นโมเมนตัมในการเล่นในกลุ่มของตัว global play เพิ่มเติมไปอีกนะครับหรือว่าในข่าวของตัว Saudi Aramco เนี่ยก็มีจังหวะเหมือนมีข่าว report ว่าโดนโจมตีจากโดรนด้วยนะครับในฝั่งของตัวเยเมนเข้ามาก็เป็น
อืม
key หนึ่งที่แน่นอนคือระหว่างทางเราวนเวียนกับตัวแค่รัสเซียยูเครนเนี่ยแต่จริงๆดูปัจจัยโลกในจุดต่างๆเนี่ยมันก็เป็นอีก key หนึ่งในการ support ในเชิงของตัวราคาน้ำมันทั้งต้นน้ำแล้วก็ทั้งตัวโรงกลั่นเนี่ยอาจจะมีทิศทางของการ trading ได้ในระยะสั้นคือกำลังจะบอกว่าไม่ใช่แบบใช้แค่ domestic play อย่างเดียวอ่ะคือโมเมนตัมของ หุ้น global play ที่เป็นลิงก์กับตัวตลาดโลกอย่างเงี้ยก็เป็นอีก key หนึ่งที่เข้ามาสลับช่วย แล้วจริงๆ บ้านเราอย่างที่เราเห็นกันนะครับ market cap ของตัวกลุ่มพวกเนี้ยมันอยู่สักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของตัวตลาดดังนั้นเนี่ย
อือฮึ
ถ้ากลุ่มพวกนี้ขยับตัวขึ้นเนี่ยก็ถือว่าทำให้สัญญาณตัว Set Index เนี่ยยืนอยู่ได้ค่อนข้างดีเหมือนกัน ก็ตอบโจทย์คือ global ก็ก็มีเป็นสัญญาณของการเก็งกำไร อย่างเช่นระยะสั้นเนี่ยผมว่าอย่างวันนี้หน้าหุ้นของตัวโรงกลั่นก็อาจจะมีจังหวะในการเพิ่มเติมเก็งกำไรเข้ามา
อะฮะ
หรือว่า
อือฮึ
ต้นน้ำเนี่ยเช้าวันนี้เห็นว่าน้ำมันก็เปิดขึ้นมาเนี่ยบวกสักประมาณสามเหรียญนะครับกลับมายืนแถวๆเลเวลสักประมาณหนึ่งร้อยสิบบวกลบนะครับจากเดิมที่ปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยกระแทกไปหลุดร้อยเนาะตอนนี้ดึงกลับขึ้นมาค่อนข้างเร็วนะครับนี่เนี่ย
อือฮึ อือฮึ
key พวกนี้ก็เป็น key ที่อาจจะเข้ามาช่วย support ได้
งั้นแปลว่าวิธีการเล่นของหุ้น global play กับ domestic play อะอาจจะไม่เหมือนกัน คือ global play น่ะคือต้องคิดว่าไม่กินคำใหญ่ คือเหวี่ยงปุ๊บเข้าแนวเฮ้ยทำกำไรออกมา
ใช่ครับ
เพราะว่ามันจะผันผวนมาก อย่างเพชรเองก็บอกว่าน้ำมันมันพีคไปหมดแล้ว
ถูก
มันเป็นแค่กระตุกกระตุก นี่คือวิธีเล่นของพวก global play แต่ถ้าเป็นพวก
ใช่ครับ
domestic play เนี่ยวิธีเล่นต้องแบบว่าเฮ้ยกระแทกมากล้าซื้อแล้วกล้ารันนิดนึงอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
เห็นด้วยเลยคือเป๊ะเลยครับคือที่พี่แดงสรุปคือโมเมนตัมของตัว global play เนี่ยเราเล่นเป็นภาพของการเก็งกำไร เล่นตาม story รายวันมันก็ทำให้
อืม
leading indicator อย่างเช่นน้ำมันถ่านหินหรือว่าสัญญาณของตัวแก๊สเนี่ยมันก็วิ่งขึ้นวิ่งลงถ้าเอาให้ปลอดภัยหน่อยนึงผมว่าโรงกลั่นโรงกลั่นดู by product เนี่ย spread ต่างๆยังอยู่ในโซนที่ค่อนข้างโอเคนะขณะที่ domestic play เนี่ยผมว่ามันเล่นได้ระยะกลางนิดนึงเพราะว่าถ้าเราดูสัญญาณของปีที่แล้วเนี่ยบ้านเรากลุ่ม domestic play ค่อนข้างพังมากนะครับไม่ว่าจะเป็นค้าปลีกนะครับปีแล้วเนี่ย same store sales growth นี่ชะลอกันทุกตัวนะครับปีนี้เนี่ยดูสัญญาณอย่างที่พี่พีทมาเปิดภาพเราดูเนี่ยสัญญาณของสองเดือนแรกเนี่ย same store sales growth ของทุกตัวในกลุ่มของตัวค้าปลีกเนี่ยปรับตัวขึ้นหมดนะครับจะมากจะน้อยก็แล้วแต่แล้วแต่ฐานนะครับเพียงแต่ว่าโดยรวมเนี่ยขึ้นทุกตัวนะครับขณะที่พวกฝั่งของตัว
อือฮึ
margin เนี่ยเห็นว่า margin ก็หลายตัวก็อาจจะมีจังหวะที่ฐานสูงอยู่แล้วอาจจะดึงขึ้นไปค่อนข้างยากแต่บางตัวเนี่ยมาทั้ง same store sales มาทั้ง margin ภาพแบบนั้นก็เป็น key นึงในการ support ได้นะครับหรือว่ากลุ่มที่เรายืนพื้นมาเรื่อยๆก็ ทิศทางของท่องเที่ยวนะครับสัญญาณของท่องเที่ยวอย่างที่เราเห็นกันเนี่ยคือมาตรการต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่ามันเริ่มที่จะปลดล็อกมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างแรกเลยก็คือพวกกรกฎาคมเนี่ยจะกลายเป็นโรคประจำถิ่นละนะครับโมเมนตัมนั้นจะกระตุ้นความเชื่อมั่นช็อตหนึ่งหรือว่าล่าสุดสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ศบคเนี่ยมีจังหวะในการที่จะ ปลดล็อกในเรื่องของตัวขาเข้าเนี่ยไม่ต้องยื่นตัว อาร์ ที พี ซี อาร์ แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเข้ามาเนี่ยยังคงต้อง test ในขาของตัว อาร์ ที พี ซี อาร์ หนึ่งวันแล้วก็หลังจากนั้นห้าวันเนี่ยก็
อืม
test ในขาของตัว เอ ที เค อีกรอบหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าแค่แค่แบบช็อตเข้ามาไม่ต้องมีตัวโชว์ตัว อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยผมว่าแค่นี้มันก็เป็นโมเมนตัมที่เริ่มปลดล็อกมากขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ย key นี้ก็จะเริ่มต้นเนี่ยหนึ่งเมษายนนะครับต้องบอกว่าจะเห็นว่าสัญญาณของตัวการ
อือฮึ
การเข้าประเทศเนี่ยมันเริ่มมีโมเมนตัมที่ดีขึ้นเรื่อยๆทิศทางของตัวเลขนักท่องเที่ยวจากที่ไม่มีอะไรเลยปีแล้วเนี่ยอยู่ไม่ถึงล้านคนนะครับที่เข้ามาเนี่ยสัญญาณปีนี้
โอเค
forecast กันอยู่สักประมาณโซนหกล้านคนผมว่าก็อาจจะมี room ในการค่อยๆเดินหน้าไปเรื่อยอย่างเงี้ยคือทิศทางของตัวในประเทศอ่ะมันมีโมเมนตัมที่ดูค่อนข้างดีขึ้นแล้วกันเพียงแต่ว่าโอเคมันยังไม่แบบดีแบบเวอร์ๆกลับไปที่จุดจุดเดิมก่อน
อือฮึ ใช่
pre covid เพียงว่าแค่นี้ก็เพียงพอนะครับกับการที่ หน้าหุ้นก็คือหาจุดวกกลับนะครับเหมือนกันคือเราดูทั้งจุดวกกลับในเชิงของตัวสัญญาณเทคนิคนะครับ ดูจุดวกกลับในเชิงของตัวปัจจัยพื้นฐานด้วยนะครับถ้าเกิดทุกอย่างมันเจออย่างนั้นเนี่ยทิศทางของตัวการลงทุนผมว่าก็ตอบโจทย์ในในการลงทุนเนี่ยก็จะเป็นภาพของการที่นักลงทุนระยะกลางยาวฝั่งของตัว Fund Manager ต่างๆเนี่ยก็เข้ามาค่อยๆ add ทยอยสะสมได้เห็นว่า flow เนี่ยจริงๆก็ยังคงหล่อเลี้ยงในทิศทางของตัวตลาดหุ้นบ้านเราในภาพใหญ่เน้นย้ำนิดนึงคือโซนเนี่ยคือตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยแข็งแกร่งนะครับดึงขึ้นมาเนี่ยจากโซน
อือฮึ
bottom หนึ่งห้าแปดศูนย์เนี่ยดึงขึ้นมาหนึ่งหกแปดศูนย์ก็คือดึงขึ้นมาหนึ่งร้อยจุดขึ้นมาอย่างที่เราโชว์กันสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันเข้ามาปะทะสู่แนวต้านที่สำคัญมากๆคือ downtrend line ทีนี้ถ้าไม่มีปัจจัยใหม่ตรงนี้อาจจะต้องพยายามที่จะเลี้ยง blend blend แล้วก็สร้างฐานในโซนกรอบๆแถวๆนี้นะครับสักประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ คือโซนปิด gap นะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ เนี่ยคือแกว่งแกว่งตัวออกข้างในกรอบนี้ไปก่อนถ้าเกิดไม่มีอะไรที่มันแย่เกินไปนักเนี่ยสัญญาณของการที่ค่อยๆเลี้ยงเปลี่ยนต้นทุนกันใหม่ในโซนเนี่ยก็อาจเป็นคีย์หนึ่งที่ทำให้มันสร้างฐานแน่นๆก่อนก่อนที่จะเบรกขึ้นไปได้ก็อาจจะต้องใช้จังหวะย่อแล้วกันคงไม่ต้องรีบไล่ราคามาก